แข็งอยู่ก็รู้นะ ไม่ต้องไปแก้มันหรอก
มนุษย์คนเราเกิดมา
ถ้าเราอยากแก้รู้ว่าอยาก
มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์
พอรู้ว่าอยากปุ๊บมันดับไอ้ความอยากดับนะไอ้ที่เพ่งอยู่ก็หายไปด้วย
การจากไปบนโลกนี้เหมือนการนอนหลับ
แล้ว
ทุกข์ทางร่างกาย ทุกขเวทนาทั้งหลาย
การบ้านหลวงพ่อค่ะ
ไม่ทำอีก
ทำจิตใจให้สงบ
ขันมันแยกได้แล้วล่ะ
ทำเหมือนเดิม
เราไม่มีทุกข์
ใช่ ดูไปเรื่อยนะแล้วก็เห็นเลยขันแต่ละขันไม่ใช่ตัวเราดูไปเรื่อยๆคอยบอกมันคอยสอนมันไป
ทุกข์คือเหตุแห่งความเศร้าหมอง อืม จะลงได้ด้วยสติและปัญญา
จิตมันยังไม่ค่อยเดินปัญญามันแยกขันอยู่เฉย
แยกขันธ์เฉย
สติ
ๆรู้สึกไหม
ปัญญา
มันแยกขันอยู่เฉย
ๆโยมอยากรู้ว่าจะ
ก่อนจิตดับสุดท้าย
เดินปัญญา
ๆนั่นแหละที่หลวง
สติมา
อย่างไร
พ่อ
ปัญญาเกิด
ที่หลวงพ่อเทศช่วงหลังนี้ก็เรื่องนี้แหละ
ไม่มีอะไรให้ทุกข์ในโลกนี้
แต่
ล้วนแต่กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา
โยมไม่รู้ว่าจะเดินปัญญายังไงโยมรู้แต่ว่าแยกเฉยๆอยู่อย่างเงี้ย
นั่นแหละ เออแยกอยู่เฉยๆไม่ได้
อืมเหมือนว่า
ค่ะ
ดูไปสิร่างกายไม่ใช่ตัวเราสอนมันไปเรื่อยๆความรู้สึกทั้งหลายก็มาเองไปเอง
รถคันนี้เขาให้เวลามาร้อยปี รถคันนี้มันพัง เราก็ต้องเตรียมบุญไปซื้อรถคันใหม่
เนี่ยสอนมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เคลื่อนออกมาไม่นิ่ง
ถ้าบุญเยอะเราก็ได้ รถคันใหม่ดีหน่อย
อย่างนี้ที่หลวงพ่อพูดว่ามันรู้มีสองรู้หนึ่งรู้ด้วยสตินั้นได้สมาธินิ่งๆอีกอันหนึ่งรู้ด้วยปัญญา
นะ แต่ความจำเราก็เหมือนกับ memory ที่ใส่เครื่องโทรศัพท์ โทรศัพท์พังแต่ memory นั้นยังอยู่ไปใส่ซิมใหม่
ไตรลักษณ์
ถ้าเรามีเงินเราก็สะสมบุญ
ต่อไป
บุญอย่างกระเช่นว่าเป็นเงิน
ที่เทศตั้งนานเนี่ย โยมนี่แหละ
เงินเนี่ยเอาไปซื้อเครื่องใหม่
นมัสการพระอาจารย์
แล้วก็ใส่ memory เข้าไป แต่อาจจะโดนล้างข้อมูล
เลยฝึกมาหลายปีแล้วก็ทีแรกดูกลางวันคืน
แต่ที่จะเป็นไวรัสของไวรัสคือ
พอ ดูกลางวันเนี่ย
กรรม กรรมกรรมไม่ดี
ก็เห็นหมดเลยค่ะ
แต่ถ้าเรามีกรรมดี
รู้ทันรู้ทัน
เออดี
ไปมาจิตยิ้ม
ไม่ว่าจะเปลี่ยนเครื่องไหน เราก็มีเงินไปซื้อรถคันใหม่คันใหม่
แล้วเดี๋ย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 วนี้มันหายหมดเลย
คันใหม่คือสะสมบุญ
หายสิมันยังไม่ใช่ของจริง
ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
สมาธิ
ทุกคนเราก็ต้องตามไปกันหมด
ไม่ได้เป็นมรรค
อย่างผมป้อนข้าวพ่อ
แล้วจะทำไงต่อเดี๋ยว
วันต่อไปผมก็ต้องเป็นเหมือนพ่อ
ให้ดูใจที่ฟุ้งซ่าน
เราก็เป็นหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
ใจเราฟุ้ง
เป็นกฎอนิจจัง
รู้สึกไหม
ค่ะ
ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง
อยากโน้นอยากนี่
ค่ะ
เนี่ยรู้ทันมัน
แต่ที่เที่ยงที่สุดไม่มีวัน
ใจฟุ้งซ่านก็รู้ใจอยากโน้นอยากนี้ก็รู้
คือ กรรมดีและกรรมชั่วที่ติดตัวเราไป
ช่างคุยหรือเปล่า
ทำจิตใจให้สบายและสงบ ไม่มีทุกข์
ใจไม่ฟุ้งนะ
ไม่มีเศร้า
ค่ะ
มีแต่ความเบิกบาน
คุยเท่าที่จำเป็น
เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ก็ขออานิสงส์ทั้งหลายของข้าพเจ้าเนี่ย
แล้วก็ ดูกายดูใจ ใจมัน
ได้เกิดที่ดีๆ
ชอบฟุ้งซ่าน
มีร่างกายดีๆ เกิดในที่
อ่ะต่อไป
งามๆ จนกว่าจะ ถึงบรรลุนิพพานในภพข้างหน้านู้น
กราบนมัส
ทุกอย่าง
อืม
ล้วนเป็นกฎ
ขออนุญาต ครับผมธาตุขันธ์แยกหรือยัง
มันไม่เที่ยง
อะไรนะ
สิ่งเที่ยงที่สุดคือความตาย
ขันธ์แยกหรือยัง
แยกไหมอ่ะ
ไม่มีใครหนีได้บนโลกนี้
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจทำยังไงดี
พ่อสบายเลยแล้วนะพ่อนะ เออถ้าฟังอะไรก็ดีแล้วไม่มีอะไรแล้ว
หรือว่าไม่แน่ใจ
ทุกอย่างมันเป็นเหมือนกันหมดแหละ นะ
แล้วมาถาม
เออ